สบายดี สบายดีเนาะ FC ทุกๆคนเนาะ นี่ก็กลับมาพบมาพ้อกับแพรวา คนโก้คือเก่าคือเดิมเนาะ มื้อนี้แพรก็สิมานั่งเว้าเนาะ อัดคลิปอยู่เรื่องหนึ่งเนาะ ที่มี FC ถามแพรว่า เป็นคลิปก่อนหน้านั้นว่า แพรได้เข้ามากรุงเทพฯ หั้น แพรได้ไปอยู่ไส และได้เฮ็ดงานอิหยังเนาะ และความรู้สึกแบบว่า ตอนที่แพรเข้ามากรุงเทพฯ หั้น ตำอิดตำออ แพรมีความรู้สึกแนวใดเนาะ แพรก็เลยสิมาเล่าให้ฟังว่า แล้วก็สิมาเล่าให้ FC มาตอบคำถามเนาะ ให้ FC ฟังว่าเป็นจั่งใดนะทุกคนเนาะ ก่อนที่จะไปฟังกัน แพรก็ขอฝาก ถ้าคลิปนี้มันมีประโยชน์หรือว่ามีสาระ แพรก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแฮงใจให้แพรนำแหน่เด้อเนาะ ขอขอบคุณ FC ใหม่และ FC เก่าเนาะ หรือว่า FC ที่กำลังจะเข้ามา แล้วก็ขอขอบคุณคนไทย คนลาว แล้วก็ต่างประเทศเนาะ ทุกๆประเทศเลยที่แบบให้การต้อนรับและการสนับสนุนสาวแพรเนาะ ทั้งที่ปกติสาวแพรก็สิบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเรื่องการนั่งเว้านั่งหยังเนาะ ก็ปกติก็สิมีแต่แบบถ่ายภาพบรรยากาศไปหั้นไปนี่เนาะ แต่วันนี้ก็เริ่มมีโอกาสก็เลยสิมานั่งเว้า สิอัดคลิปให้ฟัง เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ทุกคนก็เข้าประเด็นกันเลยเนาะ ตำอิดตำออเนาะ ที่แพรเข้ามากรุงเทพฯ หั้นเนาะ แพรหั้นได้มาอยู่นำเอื้อยเนาะ เอื้อยของแพร แล้วก็อยู่กับน้าสาวของแพร ตอนที่แพรเข้ากรุงเทพฯ ใหม่ๆ หั้น แพรก็อายุประมาณ 12 ปีทุกคนเนาะ น่าสิประมาณ 12 นี่แหละ 12 สิเข้า 13 นะ ง่ายๆ คือ 12 ปี แล้วบัดนี้เอื้อยของแพรก็บ่พอใจในแบบ หนึ่งเนาะ เข้ามา แล้วบัดนี้ประเด็นสำคัญที่แบบว่า เอื้อยของแพรก็บ่พอใจในการที่แบบว่าแพรออกจากโรงเรียนเนาะ เพราะว่ามี FC เพิ่นถามว่า สาวแพรออกจากโรงเรียน สาวแพรบ่ได้เรียนแหละ ประสบการณ์ที่ว่าสาวแพรตัดสินใจเข้ามาเฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพฯ มันเป็นจั่งใด มาอยู่ในไทยเนาะ มาทำงานแล้วมันมีความรู้สึกแบบใด ก็พอแพรเข้ามาเนาะ แพรก็รู้สึกแบบว่า โอ้ มันแม่น แวบแรกที่แพรเข้ามาเนาะ แพรก็สิรู้สึกแบบว่า มันแตกต่างกับสิ่งที่แพรคิดไว้เนาะ สิ่งที่แพรคิดไว้ สิ่งที่แพรฝันไว้ มันแตกต่างกันเบิดเลยทุกคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นแบบว่าสถานที่ หรือว่าคนรอบข้าง หรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆ มันก็แตกต่างเนาะ จากความจินตนาการ เพราะว่ามันแตกต่างคือแนวใด คือหนึ่ง <laughs> คือแพรคิดว่าเนาะ มันอาจสิเป็นคือในละคร เพราะว่าประเทศลาวของเฮานี่มันสิแบบ เขาสิมักเบิ่งหนังไทยเนาะ มาเบิ่งมักละครไทยทุกคนเนาะ แล้วก็สิแบบว่า โอ้ เฮาไปเฮ็ดงานมันก็คือสิแบบนี้ แล้วเฮาก็สิได้อยู่แบบนี้เนาะ แบบในตอนที่แบบว่า เนื่องจากว่าเฮาเป็นเด็กน้อย เฮาก็คิดแต่แบบว่า มันคือจะแบบว่า คือสิบ่ได้ถืกแดด ถืก <laughs> แดดถืกลมอิหยังประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ อาจสิอยู่แต่ในบ้านคือเขา คือคนใช้อะ คือคนใช้ คือคนงานอยู่ในโทรทัศน์เนาะ ในทีวีเนาะ ในละครไทยอิหยังประมาณนี้เนาะทุกคน มันมีຄວາມຈິນຕະນາການຂອງแพเนาะ แพก็เลยวาดฝันแนวนั้น <laughs> ພໍแพมาก็ຄວາມເປັນຈິງທຸກຄົນ ມັນກໍແຕກຕ່າງກັນ ແຕກຕ່າງກັນຫຼາຍຂະໜາດ ແຕກຕ່າງກັນຄືເຊັ່ນເນາະ ເລື່ອງບ່ອນເຮັດວຽກ ບ່ອນເຮັດວຽກກໍຄືບ່ອນທำງານ ເຮົາກໍຍັງບໍ່ຮູ້ເລີຍວ່າເຮົາຊິໄດ້ເຮັດຈັ່ງໃດ ເຮັດແນວໃດເນາະທຸກຄົນ ເຮັດງານອີ່ຫຍັງກໍບໍ່ຮູ້ເລີຍ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ ແລ້ວເຮົາກໍບໍ່ເປັນເນາະ ມັນກໍເລີຍມີຄວາມແຕກຕ່າງ ມັນກໍແບບງົງໆໄປເບິດເນາະທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍສອງ ເອື້ອຍແພກໍຮ້າຍໃຫ້ແພເນາະ ເພາະວ່າຮ້າຍໃຫ້ນີ້ ເພາະວ່າຮ້າຍໂດຍຄວາມທີ່ແບບວ່າເພິ່ນເປັນຫ່ວງ ຄືເອື້ອຍຂອງແພນັ້ນແບບເພິ່ນຊິຄອຍສົ່ງເງິນໃຫ້ເນາະ ແຕ່ກໍສະໄໝແຕ່ກ່ອນກໍບໍ່ຫຼາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ ເດືອນໜຶ່ງປະມານ 1,500 ຫຼືວ່າສູງສຸດກໍ 2,000 ເນາະ ຍ້ອນໄປປະມານ 10 ກວ່າປີເນາະທີ່ຜ່ານມາ 10 ປີ 20 ເກືອບ 20 ປີ ທຸກຄົນເນາະ ປະມານ 10 ກວ່າປີທີ່ຜ່ານມາ ກໍຖືວ່າຫຼາຍເນາະ ຖ້າມອງກັບກັນປັດຈຸບັນນີ້ເນາະ. ແລ້ວເພິ່ນກໍຊິແບບວ່າ ເພິ່ນກໍຊິເວົ້າວ່າ ເປັນຫຍັງຄືຕ້ອງມາ ໃຜໃຫ້ມາ ພໍ່ກັບແມ່ໃຫ້ມາບໍ່? ແພກໍບອກວ່າພໍ່ກັບແມ່ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ມາດອກ ພຽງແຕ່ວ່າແພມາເອງເນາະ ແພກໍອອກໂຮງຮຽນກາງຄັນເນາະ ອອກກາງປີ ແພກໍບໍ່ສາມາດ ບໍ່ຮຽນຕໍ່ເນາະ ແພກໍອອກເລີຍ ແພກໍມາ ເອື້ອຍກໍແບບບໍ່ພໍໃຈ ເອື້ອຍກໍບໍ່ໃຫ້ມາ. ບາດນີ້ພໍມາແລ້ວນະທຸກຄົນ ແພນັ້ນ ມັນເປັນສິ່ງທີ່ແບບແຍ່ທີ່ສຸດໃນຊີວິດເລີຍ ຕອນທີ່ແພເຂົ້າມາທຳອິດ ແຍ່ຄືແນວໃດ? ຄືແບບວ່າ ແຍ່ກໍຄືແບບວ່າແພນັ້ນຕ້ອງຢູ່ຄົນດຽວເນາະ ຈາກທີ່ເຮົາບໍ່ເຄີຍຢູ່ຄົນດຽວແມ່ນບໍ່ທຸກຄົນ? ຢູ່ຄົນດຽວຄືແນວໃດ? ຢູ່ຄົນດຽວຢູ່ໃນຄອນໂດເນາະ ຄອນໂດແບບສູງຂະໜາດ ເພາະວ່າເອື້ອຍແພນັ້ນຕ້ອງໄປເຮັດງານກະກາງຄືນເນາະ ກັບນ້າສາວ ເຂົ້າກະຕອນກາງຄືນ ແລ້ວບາດນີ້ແພກໍຕ້ອງຢູ່ຄົນດຽວທຸກຄົນ ຢູ່ຄົນດຽວໃນຕຶກຄອນໂດທີ່ແບບວ່າສູງຂະໜາດເລີຍນະ ຫຼາຍຊັ້ນຂະໜາດເລີຍ. ບາດນີ້ມັນມີເລື່ອງເລື່ອງໜຶ່ງທີ່ແບບວ່າໜ້າກົວທີ່ສຸດ ກໍຄືແບບວ່າໃນຫ້ອງຂອງເອື້ອຍແພເນາະ ກັບນ້າຫັ້ນ ຊິເພິ່ນກະ ມັນເປັນຄວາມແບບວ່າຕອນເຮົາເປັນເດັກນ້ອຍເນາະ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ນະຄະທຸກຄົນນີ້ນະ ຄືແບບເລົ່າຕອນເປັນເດັກນ້ອຍ ແລ້ວກໍເລີຍເປັນແບບວ່າ ມັນກໍເລີຍມີຄວາມຮູ້ສຶກ ເພິ່ນກໍຊິແບບລ້ຽງກຸມານເນາະ ລ້ຽງກຸມານກັບນາງກວັກເນາະ ເພິ່ນກໍລ້ຽງໄວ້ຢູ່ໃນຫ້ອງ ແພກໍເລີຍແບບວ່າບໍ່ຮູ້ສຶກອີ່ຫຍັງ. ແລ້ວບາດນີ້ພໍແພເຂົ້າມາຢູ່ໃນຫ້ອງ ແລ້ວແພກໍຮູ້ສຶກວ່າຕົວເອງນັ້ນໂດດດ່ຽວອີ່ຫຼີເນາະ ແລ້ວມັນກໍເປັນຄວາມຮູ້ສຶກແບບວ່າແຍ່ແຮງ ແຍ່ຂະໜາດເລີຍ ຕັ້ງແບບ ບາດນີ້ແພກໍບໍ່ຈັກ ແບບວ່າບໍ່ຮູ້ຈັກຢ້ານ ບໍ່ຮູ້ຈັກກົວເນາະ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ຮູ້ຈັກວ່າມັນເປັນສະຖານທີ່ແນວໃດ. ແລະແພກໍອອກໄປນັ່ງຢູ່ໃນລະບຽງທຸກຄົນ ອອກມາຈາກຫ້ອງເນາະ ເອື້ອຍເນາະ ອອກມາຈາກຫ້ອງເອື້ອຍ ແລ້ວກໍມັນກໍຊິມີລະບຽງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແພກໍໄປນັ່ງໃນລະບຽງ ພໍໄປນັ່ງໃນລະບຽງແລ້ວບາດນີ້ກະ ແພກໍນັ່ງໄຫ້ຄົນດຽວເນາະ ແນມລົງໄປຂ້າງລ່າງເນາະທຸກຄົນເນາະ ແບບຕອນກາງຄືນເນາະ ເອື້ອຍກໍໄປເຮັດງານກະກາງຄືນປະມານທຸ່ມ 2 ທຸ່ມນີ້ແຫຼະ.
ไป และพอบัดนี้แพก็นั่งไห้คนเดียว พอไห้แล้วบัดนี้แพก็แบบรู้สึกแบบว่ามีคนแบบเห็นคนอิหยังประมาณนี้แหละ แต่ว่าก่อนที่เอื้อยของแพสิออกไปทำงาน เอื้อยของแพก็บอกว่าบ่ให้แพออกห้องเด้อ ย้านเนาะ เพราะว่าอยู่ผู้หญิงคนเดียว บัดนี้บังเอิญแบบว่า แพก็รู้สึกแบบว่าแพแบบมันอึดอัดเนาะทุกคน มันอยู่ในห้องแบบแคบๆเนาะ มันอยู่ในห้องแคบๆ มันบ่มีหน้าตรงหน้าต่างหยังเลย แพก็เลยอยากออกไปสูดอากาศ อยากไปแนมเบิ่งแบบว่าท้องฟ้าแบบเดือนเบิ่งดาวเนาะทุกคน เพราะว่าในความคิดของแพก็อาจสิคิดว่า เออ เฮาไปเฮ็ดงาน เฮาอาจสิบ่ได้ออกแดด ตากแดด ตากนาย คือเหมือนคนงานบ้านนอกเฮาเนาะทุกคน บ้านนอกเฮานี่คือแบบต้องตากแดด ตากลม ตากฝนเนาะ เฮ็ดไร่ไถนาเนาะทุกคนเนาะ แบบแพก็คิดว่า เดี๋ยว ต้องขอโทษเนาะทุกคน ต้องขอใช้คำบ่สุภาพ อุ้ย เดี๋ยวกูไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ อยู่ประเทศไทยกูก็ขาว เออ กูก็ขาว กูก็งาม เพราะว่ากูสิบ่ได้ตากแดด กูสิบ่ได้อาบแดด กูสิบ่ได้ถืกลมเนาะ แดดก็สิบ่ได้ส่อง อิหยังประมาณนี้เนาะทุกคน ในความจิน ในความฝัน ในความจินตนาการของแพเนาะทุกคน แพก็คิดแนวนั้นเนาะ บ่พอมาแล้วมันบ่เป็นความจริงทุกคน มันแตกต่างกันสิ้นเชิงเนาะ แพก็เลยแบบว่า พอเฮามาแล้วแพก็อยู่แต่ในห้อง บ่ได้ไปไสเลย ยังบ่ทันได้เฮ็ดงาน เพราะว่าเว้าง่ายๆคืองานก็ยังหาบ่ทันได้ได้นะทุกคน แต่ว่าเนื่องจากว่าเฮาอยากมาเนาะ พอแพมา แพก็มาเป็นภาระให้เอื้อย เอื้อยก็แบบว่าบ่พอใจที่แบบว่าแพมาเนาะ แล้วก็ไปถามว่ามาเฮ็ดหยังคือบ่เฮียนต่อจั่งซั้นซี้ แพก็บอกว่าแพบ่เฮียนเนาะ ทั้งที่จริงอะแพยังเฮียนอยู่ทุกคนนะคะ แพยังไปโฮงเฮียนประจำอยู่ แต่ว่าแพดันออกมากลางคันเนาะทุกคนเนาะ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่แบบว่าเฮ็ดให้ชีวิตของแพย่ำแย่ แพก็เลยนั่งไห้ บัดนี้แพก็รู้สึกว่ามีคนหั้นแบบ มีคนแบบออกมา มาส่องเบิ่ง มาแนมเบิ่งเนาะ แพก็เลยรู้สึกย้าน แพก็เลยจำคำเอื้อยเว้าได้ว่า อย่าออกไปเด้อกลางค่ำกลางคืนเนาะ มันบ่ดีอิหยังประมาณ แพก็เลยแล่นเข้าห้องทุกคน พอแพแล่นเข้าห้องเนาะ แพก็ไปนอน บัดนี้แพไปนอนทุกคนนะคะ คือแบบ พอแพไปนอนแล้ว แพรู้สึกแบบว่ายิ่งแย่กว่าเดิมอีก แย่กว่าเดิมคือแนวใด คือในห้องที่แพเว้าไปเนาะ ก็สิมีสององค์เนาะ <laughs> กุมารน้อยกับนางกวักเนาะ แพก็รู้สึกแบบว่า มีคนแบบว่าแล่นอยู่ในห้องอิหยังประมาณนี้เนาะทุกคน แบบแล่นหยอกกันอยู่ในห้องอิหยังประมาณนี้เนาะ อันนี้คือแพสมัยตอนที่แพยังเป็นเด็กน้อยเนาะ คือแพก็บ่ได้ลบหลู่ บ่ได้ก้าวก่ายเนาะทุกคนว่ามันมีจริงหรือว่าบ่มีจริงเนาะ แต่ในความแบบว่าประสบการณ์ของแพ เรื่องแพสิเล่าเนาะทุกคนเนาะ มันก็เลยแบบว่า เออ แบบ มันเกิดอิหยังขึ้นอิหยังประมาณนี้ คือมีคนแล่นอยู่ในห้องอิหยังประมาณนี้เนาะทุกคน แล้วก็แบบ ก็แฮงรู้สึกย้าน แฮงรู้สึกเสียใจ แบบแฮงรู้สึกแบบว่าท้อ แฮงรู้สึกกลัวเนาะ เผื่อเอื้อยสิกลับมา บัดนี้แพก็ต้องอยู่ห้องคุมื้อคุมื้อ จนกระทั่งเวลาผ่านไปประมาณหลายอาทิตย์เนาะ แพถึงได้มาเฮ็ดงานอยู่นำน้าเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าแพก็จำบ่ได้ดอก ตอนບ່ອນທີ່ແພໄປຢູ່ທຳອິດມັນຢູ່ແຖວໃດເນາະ ແພຈື່ບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນເນາະ. ແຕ່ວ່າພໍແພໄດ້ມາເຮັດງານຈິງໆອະ ແພຊິຈຳໄດ້ວ່າຢູ່ແຖວກຸງເທບນີ້ແຫຼະ ແຖວໂຊນກຸງເທບນີ້ແຫຼະ. ແລ້ວບັດນີ້ກໍເລີຍມາ ມັນກໍເລີຍເປັນຄວາມຮູ້ສຶກແບບວ່າ ໂອ້ຍ ຄັ້ງແລກທີ່ເຂົ້າມາແລ້ວ ມັນຄວາມຄິດ ຄວາມຝັນກັບຄວາມເປັນຈິງມັນແຕກຕ່າງກັນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແບບວ່າ ຄືແບບເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ຈັກອີ່ຫຍັງເລີຍ ແບບວ່າບໍ່ຈັກທາງໄປເລີຍ ແຖມເອື້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ນຳ ພໍຍາມກາງເວັນເອື້ອຍກໍຕ້ອງນອນເນາະ ເອື້ອຍກໍແບບບໍ່ໄດ້ທີ່ຈະພາໄປຫາງານຫາຫຍັງເນາະ ແບບເອື້ອຍກໍແບບວ່າ ແລ້ວກໍມີແບບວ່າພໍຄົນອື່ນເຂົາເຫັນເນາະ ເຂົາເຫັນໂຕແພຫັ້ນ ເຂົາກໍຊິແບບວ່າ ໂອ້ຍ ເຮັດງານບໍ່ໄດ້ດອກ ຍັງນ້ອຍໂພດ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ ອາຍຸກໍຍັງນ້ອຍເນາະທຸກຄົນ ອາຍຸ 12 ປີ ເຮັດງານບໍ່ໄດ້ດອກ. ແບບນີ້ກໍເລີຍແບບ ແພກໍຮູ້ສຶກເສຍໃຈແຮງຂະໜາດທີ່ແບບວ່າ ແຖມຍັງຊິມາເປັນພາລະຂອງເອື້ອຍອີກ ແຖມແບບຍັງມາເປັນພາລະຂອງເອື້ອຍຂອງນ້າສາວອີກເນາະ ແບບງານເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດ ແຖມແບບວ່າເຮົາມາຢູ່ຫ້ອງແບບນີ້ ມັນກໍແບບວ່າມັນບໍ່ຕອບໂຈດ ມັນບໍ່ຕອບໂຈດໃນສິ່ງທີ່ເຮົາຄິດ <laughs> ແບບສິ່ງທີ່ເຮົາຝັນເນາະທຸກຄົນ. ແບບຄືແພເວົ້າງ່າຍໆ ຄືຝັນສູງເກີນໄປ ແລ້ວກໍແບບວ່າ ຄືແບບວ່າໃນຄວາມຈິນຕະນາການໃນການທີ່ເຮົາເບິ່ງໜັງເນາະທຸກຄົນເນາະ ແຕ່ວ່າປະເທດລາວນີ້ເຂົາຊິເບິ່ງແຕ່ໜັງໄທເນາະທຸກຄົນເນາະ ເບິ່ງໜັງໄທ ເບິ່ງລະຄອນໄທ ມັນກໍເລີຍແບບເກີນຄວາມ ມັນແບບບໍ່ແມ່ນໃນສິ່ງທີ່ເຮົາຄິດເນາະ ມັນກໍຮູ້ສຶກແບບວ່າທໍ້ ກໍຮູ້ສຶກແບບແຍ່ທີ່ສຸດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວກະນີ້ແຫຼະເລື່ອງລາວທີ່ແພເລົ່າມາ ກໍຄືປະສົບການຄັ້ງແລກທີ່ແບບແພເຂົ້າມາເຮັດງານຢູ່ກຸງເທບ ຕອນບໍ່ທັນໄດ້ເຮັດງານ ຄັ້ງແລກທີ່ເຂົ້າມາຢູ່ໃນປະເທດໄທ ວ່າແພຮູ້ສຶກແນວໃດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເລື່ອງລາວທັງໝົດກໍປະມານນີ້ແຫຼະ ມັນກໍຈະບໍ່ຄ່ອຍປະຕິດປະຕໍ່ກັນປານໃດດອກເນາະທຸກຄົນ. ແພກໍແບບພະຍາຍາມເລົ່າໃຫ້ມັນຄ່ອງໆກໍແລ້ວກັນເນາະທຸກຄົນ. ຄືແບບ ກໍຮູ້ສຶກແບບວ່າ ມັນແບບ ຄືເຮົາຕ້ອງຄຳນຶງເຖິງອີກຢ່າງໜຶ່ງວ່າເນາະ ໃນຄວາມຄິດ ໃນຄວາມຝັນກັບຄວາມເປັນຈິງທີ່ເຮົາຈະໄດ້ພົບພໍ້ຫັ້ນ. ແພກໍຂໍຝາກເນາະ ກ່ອນຈະຈົບຄລິບ ຄືໃນຄວາມຄິດກັບໃນຄວາມເປັນຈິງເນາະ ເຮົາອາດຊິເຫັນມັນກໍວ່າ ໃນການທຳງານກັບໃນແບບ ໃນພາບຄວາມຈິນຕະນາການກັບພາບໃນຄວາມເປັນຈິງເນາະທຸກຄົນ ມັນອາດຊິແຕກຕ່າງກັນ. ອັນນີ້ເຮົາຄືຕ້ອງຍອມຮັບໃນຄວາມຈິງ ແຕ່ວ່າພໍແພເຂົ້າມາແລ້ວ ແພແບບ ແພນຶກພາບໃນຄວາມຝັນຂອງແພ ແລະກັບໃນຄວາມເປັນຈິງທີ່ແພພໍ້ເນາະທຸກຄົນ ມັນຄືແບບແຕກຕ່າງກັນຂະໜາດເລີຍ. ມັນກໍເລີຍເຮັດແບບ ອີຫຍັງມັນຄືເປັນຈັ່ງຊີ້ ມັນຄືບໍ່ເປັນຄືເຮົາຄິດ ແລ້ວກໍແບບວ່າເຮົາບໍ່ຈັກອີຫຍັງເລີຍ ແບບເຮົາບໍ່ຮູ້ຈັກທາງໄປ ພໍເຮົາຊິໄປໃສເຮົາກໍໄປບໍ່ໄດ້ ໜຶ່ງ ເຮົາໄປບໍ່ໄດ້ ບັດເຮົາກໍບໍ່ມີ ເວົ້າໄທເຮົາກໍເວົ້າບໍ່ທັນໄດ້ເກັ່ງເນາະທຸกຄົນ ແລ້ວກໍອ່ານໜັງສືກໍບໍ່ທັນໄດ້ໄດ້ເລີຍຕອນນັ້ນເນາະ ແບບງົງໄປເບິດ ແລ້ວກໍໄປຢູ່ຕຶກແບບສູງໆ ແບບຊິໄດ້ຍ່າງໄປໃສກໍບໍ່ໄດ້ຍ່າງເນາະ. ປົກກະຕິເດັກນ້ອຍບ້ານແພ ປົກກະຕິເນາະ ມັນຊິແຕກຕ່າງເລີຍວ່າເຮົາຢູ່ບ້ານນີ້ເຮົາຊິໄດ້ຢາກໄປໃສເຮົາກໍໄປ ຢາກໄປທ່ຽວທາງໃດກໍໄປ ຢາກຍ່າງເລາະໃສກໍຍ່າງໄດ້ເນາະ ຕາມສະບາຍໃຈເນາະທຸກຄົນ. ມັນກໍພໍເຮົາມາແລ້ວແບບ มันแบบ มันຕົງກັນຂ້າມທຸກຢ່າງເລີຍທຸກຄົນ ມັນໜ້າມື້ເປັນຫຼັງມື້ເນາະ ມັນຫຼຽນຄົນລະດ້ານເນາະທຸກຄົນ ມັນເລີຍເປັນຮູ້ສຶກແບບວ່າແຍ່ຂະໜາດເລີຍທຸກຄົນເນາະ. ເປັນຄວາມຮູ້ສຶກແລກຂອງແພທີ່ແພໄດ້ເຂົ້າມາທຳງານ ທີ່ວ່າແພເຂົ້າມາຮອດປະເທດໄທເນາະ ຄືແພບໍ່ທັນໄດ້ຮູ້ຈັກໃຜເລີຍ ບໍ່ທັນໄດ້ຮູ້ຈັກ ບໍ່ທັນໄດ້ຮູ້ໃຜເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມັນກະມີເລື່ອງລາວກໍປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ ທີ່ FC ຢາກຮູ້ວ່າ ສາວແພເຂົ້າມາກຸງເທບຕຳອິດຕຳບໍ່ ສາວແພມີຄວາມຮູ້ສຶກແນວໃດເນາະ ກໍປະມານນີ້ລະ ຮູ້ສຶກແບບ ຄືແບບ <laughs> ບໍ່ໂອເຄເນາະ. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ກໍຄລິບນີ້ກະຖ້າວ່າມີປະໂຫຍດ ຫຼືວ່າບໍ່ມີປະໂຫຍດ ແພກໍຕ້ອງຝາກຂໍໂທດຂໍອະໄພ ແລ້ວກໍຂອບຄຸນເນາະ ທີ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈແພຕະຫຼອດມາເດີເນາະທຸກຄົນ. ໄປແລ້ວເນາະ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍເນາະທຸກຄົນ ສະຫວັດດີຄ່ະ.